ทุกคนเรามาอยู่ตรงร้านดินทรายนะฮะร้านอาหารเช้าแต่ตอนนี้สายแล้วนะเรามาสายจ้ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหน้าร้านดินทรายเนี่ยนะฮะจริงๆทางนี้จะเข้าเมืองนะฮะทุกคนไปวัดพระรูปศาลหลักเมืองแต่ถ้าเรามากลับกล้องมาด้านนี้เราจะเจอร้านดินทรายค่ะทุกคนกาแฟอาหารเช้าไข่กระทะขนมปังนมสดตรงไปนี้นะโอ้เดี๋ยวต้องถามอ๋อ ไปทางนี้วัดอ๋อไปไหนนะเดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนสะพานเนาะแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปบขส.ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงแรม Vasidtee city hotel Loft Residence นะฮะเดินมาเมื่อกี้ไม่ไกลเลยค่ะเดินมาเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาตรงนี้เลยทุกคนก็จะเจอร้านดินทรายนี่ตลาดเทศบาล4ไง ตลาด4เทศบาลเมืองเลยตรงนี้นะฮะทุกคนเดินมาจากโรงแรมไม่ไกลเลยทุกคนแต่ว่าถ้าไปโซนนี้เขาบอกว่าวัดป่าเลไลได้นะฮะ วัดนั่งสองแถวสีเหลืองไปทุกคน วัดป่าเลไลอนุสรณ์โจรดอนเจดีอุทยานมัจฉาวัดพระนอนวันนี้เราน่าจะไปนะเราน่าจะไปทุกคนแต่เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศร้านก่อนทุกคนนี่ไง บรรยากาศร้านนะฮะ บรรยากาศร้านทุกคน ไม่ไกลเลยร้านอาหารเช้าในสุพรรณเนี่ยก็มีไม่เยอะนะจะว่าไปแล้วแต่ร้านนี้เลิศมากทุกคน บรรยากาศนะเช้าๆแต่ที่เรามาจะเกือบเที่ยงแล้วทุกคน นะฮะ อาจจะเห็นบรรยากาศแบบว่าถ้าเช้าที่คนอาจจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะฮะ อันนี้จ้ะตรงนี้เรียกว่าปากช่องเหรออ๋อเป็นร้านอาหารปากช่องทุกคน นะฮะ ร้านอาหารปากช่องนะฮะ แล้วก็เอาอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้กวดวิชายังอยู่เหรอ กวดวิชานี้ยังอยู่เหรอ อ๋อโอเคเลี้ยวซ้ายนะไปโรงแรมไปบขส.แล้วก็ไปตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นหอนาฬิกานะหอนาฬิกาแต่ถ้าจะไปหอคอยใหญ่ๆนะไปทางนี้ได้เลยทุกคนไปทางนี้ได้เลยนะฮะใครที่มาทานอาหารเช้าที่นี่แล้วก็ไปหอคอยหอคอยบรรหารแจ่มใส ซึ่งเป็นหอยักษ์ใหญ่ที่เดียวของสุพรรณที่แบบชาวสุพรรณภูมิใจมากนะฮะ นี่จ้ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะไปทานอาหารเช้ากันทุกคนในบรรยากาศร้านดูสิทุกคนน่ารักมากเลยนะฮะนั่งสบายๆดินทรายอาหารเช้าถ้าไปหาใน Google ก็จะเจอนะฮะปักหมุด location ไม่ยากเลยทุกคน นี่จ้า อันนี้ชอบต้นนี้ต้นเหลืองปรีดียาธรทุกคนรู้จักใช่ไหมฮะ ทุกคนหน้าตานี่จ้าดินทรายอาหารเช้าจะเป็นเซตเมนูอาหารเช้านะฮะ นี่เลยจากทุกคนน่าทานมากเลยนี่ไข่กระทะ นะฮะไข่กระทะทุกคนน้ำส้มนะฮะ แล้วก็บรรยากาศด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เช้าๆนะฮะทุกคน ที่นี่จะดังมากนะจ๊ะร้านดินทรายนะฮะทุกคนนี่คือร้าน นะฮะ บรรยากาศร้านชอบมากเลยทุกคนแล้วจะทานหมดไหมเนี่ย นะฮะมีน้ำส้มเซต American Breakfast ABF นะฮะทุกคน จะเป็นแบบนี้ทุกคน นะฮะช่วงนี้จริงๆอ่ะเป็นช่วงเมื่อวานสิเนาะวันสุดท้ายของงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะฮะอนุสรณ์ดอนเจดีย์เป็นนี้เป็นเมืองประวัติศาสตร์เมืองวรรณคดีเมืองศิลปินดังถ้าเกิดมาสุพรรณนี้ทำให้นึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์สุรพลสมบัติเจริญใช่ไหมฮะสายันสัญญา นะฮะแม้แต่กันนภัทรด้วยนะกันนภัทรเดอะสตาร์นี่เสียงดีมากเลือดเนื้อเชื้อไขความเข้มข้นของสายเลือดศิลปินเนี่ยคนสุพรรณเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะฮะพูดแล้วขนลุกนะแม่ขวัญจิตศรีประจันกับข้าวเพชรฆาตใครเคยได้ยินเพลงแม่เพลงศิลปินแห่งชาติจริงๆเลยนะฮะไวยพจน์เพชรสุพรรณนะทุกคนอยากให้มาเยือนสุพรรณกันบอกว่าเป็นเมืองเล็กๆแต่จริงๆแล้วก็ไม่เล็กนะวีเป็นเมืองที่เราภูมิใจเนี่ยทางนี้ไปจะเป็นวัดศาลหลักเมืองศาลาศาลพระเจ้าพ่อหลักเมืองวัดพระรูปวัดพระรอยนะฮะมีวังมัดฉงมัดฉาวัดพระนอนนะฮะวัดพระนอนวัดป่าเลไลควรจะมานะอาหารเช้าต้องกินแบบนี้ฮะทุกคนจะเป็นแนว American breakfast นะฮะทุกคน นะฮะจะอยู่ติดกับ ธนาคารอิสลามด้วยอันนี้เป็นสะพานที่เราถามเมื่อกี้อ๋อไปป่าโมกเหรอ อ๋ออำเภอป่าโมกนะฮะทุกคนอันนี้จะเป็นโรตีมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะข้างในนะฮะทุกคนแต่ที่แน่ๆคือร้านรวงแถวนี้ก็มีอยู่ตลอดทางนะฮะที่ถนน ถนนอะไรวะเพราะว่าอ๋อถนนถ้าเป็นถนนนางพิมพ์จะอยู่ก่อนหน้านี้ถนนนางพิมพ์ ที่จะไปหอนาฬิกาหอคอยอะไม่ใช่หอนาฬิกาหอคอยใหญ่ๆที่สวนเฉลิมภัทรราชินีนะฮะแต่ถ้าเป็นตรงนี้เดี๋ยวคล้ายๆกับเป็นทางหลวงหมายเลขอะไรสักอย่างหนึ่งที่แน่ๆคือเป็นโรงพยาบาลพรชัยจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับร้านดินทรายจ้ะทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มนะทุกคนจ๋า